เงินหาง่ายงานหาคล่อง นั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ของวันที่ 22 ของเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของวันที่ 22 เป็นต้นไป นี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในเรื่องของการงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านอีกด้วย ในช่วงนี้ถ้าว่าท่านใดทำงานอยู่กับที่หรือว่าอยู่กับเจ้านายก็จะมีโชคมีลาภเจ้านายก็จะให้การช่วยเหลือและสนับสนุนท่านในช่วงนี้บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกก็มีถือว่าชาวราศีถือว่าคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย บางคนนั้นทำอะไรก็มีชื่อเสียงมีคนคอยสนับสนุนท่านเรียกว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงของวันที่ 22 ของเดือนกันยาเป็นต้นไปนี้นั้นในเรื่องของการงานจะมีความสำเร็จอย่างสูงทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาท่านเรียกว่ามีเงินหมุนเวียนเข้ามาไม่ขาดสายเรียกว่าท่านอยากได้อะไร ในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ก็จะได้ในช่วงนี้การงานก็ดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภและ ดวงชะตาคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของเดือนกันยานี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก อยากได้บ้านอยากได้รถก็สามารถซื้อได้ทำได้ ในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะมีโอกาสดีๆเข้ามาท่าน ในช่วงของวันที่ 22 นี้นั้นคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น อย่างง่ายดายคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงนี้ท่านจะลงทุนอะไรทำอะไรก็ ให้ท่าน รีบลงมือทำได้เลยจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะค้าขาย หรือท่านจะลงทุนอะไรก็ท่านลงได้เลยในช่วงนี้ จะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดวงของท่านนั้นมีความสดใส มีความสว่างไสวอยู่แล้ว ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ถือว่าดวงของท่านนั้นดีทำอะไรก็มีความสำเร็จมีผลดีเกิดขึ้น กับตัวของท่านชีวิตของท่านนั้นจะผิดกับในช่วงก่อน ในช่วงก่อนนั้นคนเกิดวันจันทร์ดวงก็จะไม่ค่อยดีทำอะไรก็ติดขัดแต่ต่อจากนี้ไป คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะมีโอกาสได้รับทรัพย์ จับเงินก้อนก็ว่าได้การงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาของคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ก็จะดี ท่านจะมีโชคมีโอกาสสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไป เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาท่านในช่วงนี้ ก็ต้องยอมรับให้กับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ถือว่าในช่วงนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่ก็คือคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในวัน ศุกร์ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงของเดือน กันยายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่าน ก็ดีอีกเช่นเดียวกันแต่ท่านในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังไว้บ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ในช่วงของเดือนกันยานี้การงานของท่านจะมีการสะดุดติดขัด อยู่บ้างท่านทำอะไรก็อาจจะไม่ได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการงานที่ท่านทำก็มีการสะดุดมีการ ติดขัดอยู่บางครั้งบางคราวก็ล่าช้าไม่ได้ดังใจ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานให้ท่านระมัดระวังไว้ แต่ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ก็จะดี จะมีโชคมีลาภมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าคนเกิดในวันศุกร์นั้นดวงของท่าน จะเหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงของเดือน กันยายนนี้นับว่าดวงของท่านนั้นมีโชคมีลาภอย่างมาก เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ดีพูดจาดีทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในช่วงนี้คนรักของท่านนั้นก็จะ เป็นคนที่นำโชคนำลาภนำโอกาสดีๆเข้ามาท่าน การเงินการทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ใน ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ อยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก หยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ต่อมาท่านใดที่เกิด อยู่ในวันเสาร์ในช่วงของวันที่ 22 ของเดือนกันยายนนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ก็นับว่าดวงของท่านนั้นจะดีในทางหาเงินหาทองอันนี้ท่านจะหาได้ง่ายกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วหยิบจับอะไรในช่วงนี้คนเกิดในวันเสาร์นั้นจะมีโอกาส ได้สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของวันที่ 22 เป็นต้นไปคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้นทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภการงานก็ดีท่านจะมีงานเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆท่านทำงานเก่าๆอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมทำให้ตัวของท่านนั้นมีชีวิตชีวาที่ดีเกิดขึ้นการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันเงินทองนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาอยู่เรื่อยไม่ว่าจะทำอะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าการเสี่ยงดวงของท่านก็ ดีมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ เงินทุกบาททุกสตางค์การลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในช่วงของเดือนกันยาถือว่าดวงท่านมาแรงทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยคนรักคนใกล้ก็ดีพูดจาดีแต่ท่านระวัง ในเรื่องของอารมณ์ของท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์อาจจะมีอารมณ์ร้อนเกี่ยวกับคำพูดคำจา หรืออย่างหนึ่งในเรื่องของการทำงานส่วนรวมกันอันนี้ท่านระวัง ไว้เป็นอย่างมากในช่วงของเดือนกันยานี้ ในเรื่องของคำพูดคำจาท่านระวังไว้ ในเรื่องของการสังสรรค์หรือว่าพบปะกันก็ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันอย่าใจร้อน ถ้าหากว่าท่านใจร้อนและจะทำให้งานของท่านนั้นสูญเสีย ลงไปได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านทำอะไรให้ใจเย็นๆเข้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองในเรื่องของสุขภาพ และพลานามัยในช่วงนี้ท่านที่เกิด อยู่ในวันเสาร์ต้องใจเย็นๆทำอะไรก็อย่าใจร้อนการงานจะดีการเงินก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆสุขภาพของท่าน ในช่วงนี้ให้ท่านระวังการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นได้ เล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยในช่วงนี้ แต่สำหรับท่านที่สูงอายุระวังอีกอย่างหนึ่งโรคประจำตัว อาจจะมีติดเนื้อติดตัวมาอาจจะทำให้ท่านนั้นเสียเงินเสียทองได้ในช่วงนี้ ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อเป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำรายการขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี